ก็ให้ตีนั่นแหละศาลดั้งเดิมคำชะโนดนี่ศาลใดครับ
ศาลนี้ครับนี่
ดั้งเดิมเลยแม่นบ่
ข้างหลังนี่ครับดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนสิเป็นเสาเดียวหลังคาสังกะสีคือจังศาลตาแหกเฮานี่นะครับ
อ๋อ
บัดนี้ จังใดบูเพิ่นไปเข้าฝันเขาหยังบ่ไทบ้านให้เพิ่นเลยมาเปลี่ยนให้เป็นศาลหลังใหญ่ให้ครับเปลี่ยนหลายรอบแล้วครับ
เปลี่ยนหลายรอบแล้ว
ครับเปลี่ยนหลายรอบแล้ว
อยู่ข้างในดอนนั่นศาลใหม่บ่ครับ
อันนั้นศาลใหม่ครับคือเฮ็ดขึ้นใหม่ครับผม
ในป่าชะโนดนั่นเฮ็ดขึ้นใหม่หมด
เฮ็ดขึ้นใหม่เบิดครับ
แต่ว่าดั้งเดิมนี่คือบอนนี่
ดั้งเดิมคือตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับผม
ดั้งเดิมคือบอนนี่
แล้วเรื่องตำนานผีจ้างหนังนี่มีข้อมูลแหน่บ่
ตำนานผีจ้างหนังนี่ผมก็เด็กน้อยอยู่เนาะอยู่ป.4 ประมาณนี้แหละครับแต่ก่อน
อ่า ครับผม
อยู่ป.4 เพิ่นก็ว่าเพิ่นขึ้นนี่ล่ะรถแต่ก่อนเนี่ย คลองน้ำตรงนี้สิบ่มีนะครับพื้นสิราบลงไป บัดนี้เพิ่นว่ารถมันขึ้นทางนี้ล่ะผู้เจ้าของหนังเพิ่นแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เพิ่นก็มาอยู่ครับเพิ่นก็มาบอกว่า
บริการหยังก่อครับ
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ครับ
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์
ครับผม
อืม
รู้สึกว่าคนที่มาฉายหนังน่าสิยังอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
อยู่เมืองเลยครับเพิ่นบวชอยู่ตอนนี้
บวชอยู่เมืองเลย
ครับอยู่เมืองเลยเพราะว่า ครูบาอาจารย์ผมเพิ่นเคยไปอยู่เมืองเลยเพิ่นเลยบอกให้ฟังว่าเพิ่นไปพ้อคนฉายหนังอยู่เพิ่นบวช แบบบ่สึกนะครับ
อืม
ก็เหลืออยู่หั่นล่ะแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่ลูกชายเพิ่นเนาะเจ้าของหนังนะครับเพิ่นก็พอเพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นก็ลงพาแขกพา รายการทีวีลงมาเบิ่งอยู่ครับว่าตรงนี้ล่ะอยู่หลังศาลนี่ล่ะขึ้นมาเนี่ย แต่ก่อนมันบ่มีทางเข้าเนาะ แต่ว่าตอนผีจ้างหนังมันมีทางเข้าแล้ว มันมีสะพานไม้นะครับ สะพานไม้อยู่ทางสะพานเก่านั่นล่ะ
จักปีแล้วถ้าจำความได้ประมาณ
น่าจะประมาณปี 2532 นี่แหละครับที่ว่า
2532
31 ปี
ผีจ้างหนัง
แต่ว่าศาลดั้งเดิมนี่คือศาลนี่ศาลนอก
แม่นครับแต่ก่อนนี่มีบุญบั้งไฟมีหยังเฮ็ดอยู่นี่เบิดครับแต่ก่อนวัดก็บ่มี
เฮ็ดอยู่นี่หมด วัดก็บ่มี
ครับวัดก็บ่มีเป็นป่าเป็นนั่นเป็นป่าช้า หม้องลานบั้งไฟหม้องลานจอดรถบั้งไฟเป็นป่าช้าเก่านะครับ
อื
อ๋อเป็นปราสาทเก่า
ครับ
ม
ครับตั้งแต่ปู่คำตาเพิ่นอยู่
คนที่มาขอโชคขอลาภมีคนได้โชคได้ลาภไปบ้างไหม
ก็ได้แล้วมันแล้วแต่ไอ้บุญวาสนาเฮาครับของไผของมันบ่คือกัน
บุญวาสนาหรือว่าจะ อ๋อ
แต่ว่าลงมานี่ว่ามัน
เกือบ 90%
ได้ จะเกือบ 90% นะครับ
ศาลตายายที่แรกเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อที่ครั้งแรกเลย
ครับที่ตรงนี้ครับ
สำหรับในวันนี้นะครับ ผมพาทุกท่านนะครับแฟนช่องทุกท่าน
ช่างดีครับ
มากราบสักการะ
ช่างดัง
ที่ศาลเก่านะครับคำชะโนดนะฮะ ซึ่งอยู่ด้านข้างเส้นถนนเส้นทาง นะครับ เลยจากวัด คำชะโนดมานิดนึงนะครับ จะอยู่ซ้ายมือ ซึ่งในวันนี้ก็ประกอบพิธีบวงสรวงนะครับศาล ตาสีกับยายปทุมนะครับ หรือว่าศาลคำชะโนดหลังเก่านะครับศาลเก่าคำชะโนด
ติโรกนาถังอภิปูชยามะชยชยพุทโธ ชยชยธัมโม ชยชยสังโฆ จงมั่งมีร่ำรวยตลอดไป มีโชคมีชัยตลอดปี ให้โชคดีตลอดเดือน ให้ครัวเรือนร่มเย็นตลอดวัน ให้ชีวิตสุขสันต์นิรันดร์การ ให้มีโชค มีลาภ มีบุญญาวาสนา มีบารมี มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญก้าวหน้าตลอดไปด้วยเถิ
สาธุ
ด
สาธุสาธุ
ลงไปทางนั้นปักธูปด้านหน้าเลย
เดี๋ยวจะไปปักธูปก่อนนะครับ
ปักธูปด้านหน้ามาลายไฟห้อยใส่ที่ศาลปู่
ท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตธูปผมนะครับ ผมดับไม่ยอมดับนะครับ ผมหมดไปเฉยๆ ธูปผมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูตัวเลขที่ผมจุดไว้นะครับ
มาแน่พ่อ
05 08 โอ้ย เบิ้ลนะครับ
นี่พ่อดู
ถูกนะครับแต่ว่าด้านล่าง
อืม อยู่นั่น
0 6 0 0 6 0 0
อืม
นะครับ
เฮ้ย66 66อะไรเนี่ย เลขล่างเลขอะไร
ไม่รู้66หรือ60หรือ69ไม่รู้หรือ66ตอง6หรือเปล่าหรือน่าจะเป็น669
อาจจะออกเบิ้ลก็ได้นะ
เบิ้ลมาหรือเปล่า
เอา หรือไม่เย็นนี้ก็ลองลุ้นดูนะครับเลขเพื่อนบ้านเรานะครับ อาจจะออกลุ้นก็ได้อาจจะออก เบิ้ลก็ได้นะครับ
669 669 99 66 66
07อ่ะ นี่ข้างบนเป็นอะไร
น่าจะ 660
207
ฮะ
207 207
อ้าวครูให้โชคให้ลาภแล้ว
อันนี้ผมเป็นคนจุดนะครับธูปนำมาจากบ้านนะครับ ก็มาจุดเป็นศาลดั้งเดิมนะครับศาลดั้งเดิมนะครับ669 660นะครับ9966นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมย้ำนะครับ ย้ำนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับ น้ำมาถวาย
เอาเห็นไง ถูกเสียงค่ายกับถูกผมเหมือนกันเลยเห็นไหมนี่มีศูนย์จริงๆ
ศูนย์นี่ของนี้ก็มีศูนย์
207
207
โอ้เลขสวยนะครับ2
แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้ก็มีศูนย์
6 0 6 0 6
90 นะครับ
ไข่เท่าไรพ่อที่
300 ฟอง
10 แผง
ไข่เท่าไรที่ไป
660 60
300 ฟอง
ถวายเท่าไหร่ฮะ
90 6699
300 ฟองค่ะ
300 ฟอง
จ้ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ที่ผ่านมาถูกไหมครับ
ก็มีโชคอยู่นะ
มีโชคอยู่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
300 ฟอง
อันนี้เป็น FC จากสมุทรปราการนะครับบอกไว้ก่อนนะไม่เห็นก็บอก
ใช่ใช่
ไปแล้วนะครับ คนมาหลังก็ไม่เห็นแล้วนะครับ ล้มไปแล้วนะครับธูป
ทะลุลงล่างเลย
ทะลุแล้ว <laughs> ไข่300
ทะลุเลย
ฟองนะครับหรือว่า10 แผง
ที่ทะลุลงล่าง
660นะครับ660 609อันนี้เป็นศาลดั้งเดิมนะครับศาลจ้างหนังนะครับเพื่อชาวบ้านเรียกว่าศาลที่ตามตำนานนะครับเล่ามาเป็นศาลดั้งเดิม
เอาของมาฝากมันเป็นถุงน้อยๆ ถุงน้อยๆนะคะ
จองล่วงหน้าล่วงหน้า
หนูก็แบมือเอาเพิ่นนะมันก็ยิ้มแย้ม
ถ้าเราทันก็ทัน
เพิ่นเอาใส่มือหนูหนูก็กำบ้านนี้หนูสะดึงตื่นหนูก็เลยมานั่งนึกความฝัน เพราะว่าหนูต้องหาเลขในฝันที่ปู่ย่าบอกแล้วก็ทำพิธีขอโชคขอลาภเลขศาลเก่าให้ลูกให้หลานผู้เพิ่นอยู่ไกลอยู่หยังอะนะเพิ่นมาบ่ต้องไปหาบ่ต้องไปถ้ามีโชคเฮาเพิ่นให้เฮาบอกลูกหลานก็ถูกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หนูก็เลยไล่ไปถามเพิ่นว่าทะเบียนรถแต่ถ้าเส้นหนูฝันนี่หนูบ่เอาอายุหนูบอกพศเกิดมาหลายโต หนูเอารถถ้าเพิ่นมีรถเอารถ หนูก็เลยถามเพิ่นว่า ฝนรถที่ใส่อยู่ประจำเมื่อคืนฝันเห็นฝันว่าเอาของมาให้มาบวงสรวงบักใหญ่ หนูตอนแรกหนูคิดว่าเลขสโนดสิเขาบ่ยอดตู้กับปากนาคหรือว่าของศาลเก่าอะนะ หนูก็เลยไล่ไปถามว่ารถ ใส่ประจำอยู่นั่นทะเบียนอิหยัง เพิ่นก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้ มันมีอยู่3คันบัดนี้พอรอบเพิ่นก็สักพักว่าใส่ประจำนั่นคือ รถคันสีขาว2727สาธุหนูก็เลยสาธุสาธุปู่ย่าถ้าเลขตัวนี้สิออกเลขใหญ่ ขอให้ลูกซื้อห้าน้อยมือแรงนี่ออกมาเลย หูว่ามันออกอย่าง
ออกหยังล่ะครับ
772
อ๋อ
ได้บ่ล่ะครับวันนี้
ได้20 บาท
เออเอา
เศร้าบาทอ๋อสรุปแล้วเลขในก้อนเมฆพี่ได้ตัวใด
กะ
พี่เห็นเป็นตัวใดครับ
เฮา เจ้าเบิ่งตาเจ้ากันเด้อ
ไอผมบ่ค่อยถนัดนะครับมีโชค
หนูก็เห็นคือเล่านี่ล่ะ
อ่ะเห็นตัวใดครับ
27ค่ะ
27อ๋อ
หรือสิเป็น 723
เลข7 จะเป็น2เอ้ย2ข้างบนเนี่ยนอนๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เลข 7
แต่นี่7
ถ้านอนเขาบอกว่านอนมา
927เลข3ตัว
กะโมแน่เนี่ยเพราะว่า
พี่เลขเก่าอยู่พี่
หนูเห็นเป็น1ไหม
อ่ะพี่เอาตามพี่แหละพี่ตัวเดียวพ่อจะเว้าหลายตัว
หนูตัวเดียว
เดี๋ยวเราไป
อ่ะไปตัวหลายตัว
<laughs>
เว้าหลายตัวมันหลายข้ามเว้าเอาตัวเดียวเด็ดๆ
เออ
เอาต้นกำเนิดไปเลยบ่ต้องไป
จัดไป
ค่ะ
เอาต้นกำเนิดพี่ได้ตัวใดครับ
บ่ต้องไปแปล
ไปเบิ่งอยู่ หนูเอา7227ค่ะ
7227
ค่ะตัวตรงคือ27ค่ะ
ตัวตรงคือ27
ค่ะ
นะครับก็จุดธูปเมื่อกี้นะครับ2อันนะครับจุดธูป2อัน มีเลข660หรือว่า669ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าข้างล่างมันแตกนะครับหรือว่าจะ66ก็ได้นะฮะ หรือว่า66ก็ได้อาจจะออกเบิ้ลก็ได้นะครับแล้วก็707นะครับเลข6เลข7เลข0มี3ตัวนะครับ ชอบตัวไหนนะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงได้เลยนะครับหรือว่าจะไปจับวางไปสลับคู่ก็ได้นะครับ นะฮะวันนี้เรามาทำพิธีบวงสรวง นะครับกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับท่านนะครับแล้วก็มีคุณพี่ทางกาญจนบุรีนะครับนำไข่300แผงมาถวายเพราะว่างวดที่แล้วก็ได้นะครับงวดที่แล้วก็ได้โชคนะฮะ นะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ